ตอนนี้เราจะพาทุกท่านไป ชมรอบๆเขานะครับ รอบๆภูเขารอบๆวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับวัดถ้ำสายชลปลายพระยา ไปกันเลยครับ นี่กำลังเดิน ไปรอบเขานะครับชมวิวและธรรมชาติกันไป จะมีต้นไม้มีภูเขามีหน้าผา มีหินหอกหินย้อยที่สวยงามมากครับเป็นธรรมชาติมากครับเดี๋ยวจะพาไปเดิน รอบๆเขาครับวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาไปกันเลยพี่น้อง แล่วิวทิวทัศน์ไปเรื่อยนะครับชมวิวนะครับ แหล่ต้นไม้นะครับสวยงามนะครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องมาชมมาเที่ยวกันได้นะครับมาทัศนศึกษาหรือจะพาลูกหลานพาเด็กมาเที่ยวได้นะครับอยู่ไกลกับตลาดปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับอยู่ไกลกับอำเภอปลายพระยาอยู่ไกลโรงพักปลายพระยานะครับอยู่ซอยทางหลังตลาดปลายพระยามานิดเดียวกับประมาณ500 เมตรจากตลาดปลายพระยา นี่คือวัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่มีอะไรดีมากมายมาชมกันได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังพาภารกิจเดินรอบๆเขากันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมี เข้าไปชมในถ้ำจะมี ภารกิจปีนเขา กันด้วยนะครับ วัดถ้ำสายชลอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ และเที่ย นาผานะครับเห็นภูเขาหินหอกหินย้อยสวยงามมากนี่เดินมาถึงจุดนี้จะเห็นน้ำนะครับเห็นน้ำและก็มีบันไดราวนะครับ ให้ชม มองเห็นว่า เป็นหินหอกหินย้อยที่สวยงามมากนะครับ